สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะมาอุดหนุนพี่ๆร้านอาหารกันค่ะ เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิด แล้วก็พี่ๆร้านอาหารนะคะ เปิดร้านแต่ว่าต้องสั่งไปทานที่บ้านค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะซื้อใส่ห่อแล้วก็เดี๋ยวจะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปชิมข้างบนเนี่ยค่ะเนี่ยนะคะออฟฟิศของ ไอ ที Essential อยู่ที่ซอยเอกมัยนะคะ
ค่ะ ร้านอาหารของเรานะคะ ก็เน้นในโซนของเอ่อซอยเอกมัยนี้นะคะ อร่อยอร่อยหลายร้านเลยนะคะ เรามาดูว่าวันนี้เราจะได้กลับไปกี่อย่าง แล้วก็แต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีค่ะ
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ใครชอบอาหารเหนืออย่าพลาดร้านนี้เลยนะคะ ร้านหอมด่วน มีอาหารเหนือหลากหลายอย่างเลยค่ะ แม่ค้าใจดีแนะนำเมนูอาหารให้ด้วยค่ะ ร้าน Coffee First นะคะ ร้านนี้มีเบเกอรี่ น้ำหวาน ชา กาแฟ โกโก้ หลากหลายเมนูนะคะ บรรยากาศร้านน่ารักน่านั่งมากเลยค่ะ แต่เสียดายที่วันนี้เรายังนั่งไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องซื้อกลับกันไปก่อนค่ะ
เอาละค่ะ ได้เวลาชิมอาหารแล้วนะคะ มาดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวหนูขอเริ่มจากข้าวซอยร้านหอมด่วนแล้วกันนะ
เอาเลย
นี่ กินแล้วนะ อร่อยมากเลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม
อืม
รสชาติกลมกล่อม
อืม
ไม่เผ็ด
อืม
ผู้ใหญ่ทานได้เด็กก็ทานได้
อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวไต่ชิมอันนี้อะไรนะ น้ำเงี้ยว ยังไม่ได้บีบมะนาวนะคะ เดี๋ยวลองชิมเพียวๆก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ได้
อร่อยไหม
อร่อย เข้มข้น ไม่ต้องปรุงเลย ใช้ได้ น้ำข้นเครื่องเยอะ เส้นอร่อย โอเคค่ะ อร่อย ให้ไปเลยห้าดาวค่ะ หอมด่วน ราคาน่ารัก ราคาไม่แพง แล้วก็ได้เยอะมาก ถ้าใครชอบอาหารเหนือนะคะ แนะนำเลยค่ะ เนี่ยไม่ต้องไปถึงเหนือนะคะ มาเลยร้านหอมด่วนที่เอกมัยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาชิมของหวานกันบ้างนะคะ เอาเลย อ่ะเนียนเนียนชิมก่อน
เอ้ย
เป็นไงบ้าง
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะ ขนมปังอร่อยมากเลยค่ะพี่ต่าย
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
หอมเนย อร่อย อร่อย อร่อย
อืม โอเค
โอเค ขอชิมน้ำช็อกโกแลตเย็น เดี๋ยวก่อนเนาะ ช็อกโกแลตเข้มข้นค่ะ อร่อยไม่หวานมาก
อืม
ใช้ได้เลย
อืม
ไม่น่าจะอ้วน เห็นปะ
อร่อย ช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเข้ม อร่อยดี อร่อย โอเคค่ะ แล้วก็นี่ ได้กาแฟมา เมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึง อร่อยมาก
ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีของอร่อยๆที่จะพาเพื่อนๆไปกินค่ะ วันนี้เราก็จะเริ่มจากร้านแซ่บๆกันก่อนเลย ร้านตำหนักสมชื่อตำหนักจริงๆเลยจ้า มีเมนูส้มตำหลายอย่าง แล้วก็อาหารอีสานอีกเยอะแยะเลยค่ะ ในบิ๊กซีเอกมัยก็มีร้านอาหารต่างๆ และร้านเครื่องดื่มนะคะ เป้าหมายของเราก็คือชาพยอม มีแบงค์ยี่สิบก็ซื้อได้แล้ว แถมอร่อยถูกใจชื่นใจด้วยค่ะ ลองไปชิมอาหารญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ร้านฟูจิยาม่าห้าห้า มีเมนูอาหารราคาย่อมเยาค่ะ อิ่มคุ้มได้สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
และนี่นะคะวันนี้เราได้อาหารมาเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เราได้มาจากสองร้านนะคะ ได้อาหารอีสานมาแล้วก็อาหารญี่ปุ่น อาหารอีสานนะคะ ได้มาจากร้านตำหนักเอกมัย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อาหารญี่ปุ่นจากร้านฟูจิยาม่าห้าห้านะคะ
อันญี่ปุ่น เอกมัยซอยสองค่ะ น่าทานมากเลย อันนี้จะเป็นอาหารอีสานนะคะ ทางร้านแนะนำมาเป็นเมนู signature นะคะ ก็คือจะเป็นตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ รสชาติแซ่บแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นตำทะเลนะคะ
ค่ะ
ทางร้านก็แนะนำมาเช่นกัน
น่ากินมาก
แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆ นี
นี่อันนี้ด้ว่ย
อันนี้แนะนำเลย อ่อมพวงไข่ค่ะ เขาบอกว่ารสชาติแซ่บแล้วก็อร่อยกลมกล่อม
ก็อันนี้อาหารญี่ปุ่นนะคะ นี่ได้มาสองรายการ
ในการนี้จะเป็นหมูเผ็ดนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหมูทงคัตสึ
เดี๋ยวเราจะตักไปให้เพื่อนๆที่ออฟฟิศชิมนะคะ โดยแบ่งใส่ถ้วยเล็กนะคะ ไปดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืมปลาร้าถึงมาก อืม
ปลาร้านัวมาก แซ่บแซ่บอร่อย อร่อย กุ้ง ตัวใหญ่มาก
อร่อยค่ะ ข้าวนิ่ม อืม
อืม อร่อย
ตอนนี้เรามี ITE Channel แล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ บ๊ายบาย